พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง คณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง
อันดับที่ นิดยืนเป็นอันดับที่หนึ่งหรืออันดับแรก น้อยยืนเป็นอันดับที่สองหรือยืนตรงกลาง เอกยืนเป็นอันดับที่สามหรืออันดับสุดท้าย ถ้าเริ่มต้นจากต้นไม้ สุนัขอยู่เป็นอันดับที่หนึ่งหรืออันดับแรก แมวอยู่เป็นอันดับที่สอง ไก่อยู่เป็นอันดับที่สามหรือตรงกลาง ควายอยู่เป็นอันดับที่สี่ วัวอยู่เป็นอันดับที่ห้าหรืออันดับสุดท้าย การจะรู้อันดับที่ได้ต้องรู้ว่าจุดเริ่มต้นอยู่ที่ใด